อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆ รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ วันนี้นะครับ เฮามีคลิปไปสัมภาษณ์แม่ๆ หื้อทุกคนผ่อตวยนะครับ ไปผ่อกั๋นเลยครับ
ไปกั๋นเลยเจ้า
คุณแม่ชื่ออะไร มีลูกกี่คน
จื้อหนูจีน สีเทาเจ้า มีลูกสองคน
จื้อแม่ป้อมเจ้า มีลูกสองคน มีหลานสี่คนเจ้า ลูกจื้อไอ้โอมกับไอ้เอ็มเจ้า
สวัสดีเจ้า จื้อแม่ออยเจ้า มีลูกคนเดียวน้องยอนเจ้า
เจ้า
สวัสดีเจ้า จื้อหยังเจ้า ลูกจื้อหยังบ้างลูก เดี๋ยวก่อน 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 สัมภาษณ์ ไม่รู้ให้เป็นเรื่อง สวัสดีเจ้า จื้อหยังเจ้า มีลูกกี่คน จื้อหยังบ้างเจ้า
แม่จื้อแม่มอยเจ้า ลูกจื้ออีคิวเจ้า
สวัสดีเจ้า เดี๋ยวเราจะไปบุกสัมภาษณ์คุณแม่คนต่อไปอะเจ้า ไปกั๋นเลยเจ้า
สารคดีอะ
สวัสดีเจ้า จื้อหยังเจ้า
เอา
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 เจ้า
เอา ใจ้ ใจ้ จู่โจมลงไป จะถามหยังก่อ
จื้อหยังเจ้า
จื้อประภา
มีลูกกี่คนเจ้า ลูกจื้อหยังบ้าง
มีสองคน ผู้ชายคนนึ่ง ผู้หญิงคนนึ่ง จื้อไปกับจื้อน้องปุ๊ก
จื้อเมลี่เจ้า
มีลูกกี่คนเจ้า ลูกจื้อหยังบ้าง
สองคนเจ้า พิติกา เจดาเจ้า
ป้ายาเจ้า
มีลูกกี่คนเจ้า ลูกจื้อหยัง
มีคนเดียวเจ้า ไอ้ขวัญเจ้า
จื้อออนเจ้า มีลูกคนเดียว จื้อเจ้าเอ๋ยเจ้า
ตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไร
รับจ้างทั่วไปนี่ลูก
ดูหลานเจ้า ดูแลหลาน
อ้อยเป็นแม่บ้านแล้วก็เย็บเสื้อผ้าซ่อมเสื้อผ้าเจ้า
แม่มวยก็ทำดอกไม้รับจ้างทั่วไปลูก
รับจ้างทั่วไป
ทำอาชีพอะไรอยู่เจ้า
แม่บ้านเจ้า
รับจ้างเจ้า
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอย่างอยู่เจ้า
บอกมาคณะเจ้า
ทำอาชีพนี้มานานหรือยังเจ้า
เมื่อละเจ้า
ความเหนื่อยยากอุปสรรคปัญหาของอาชีพที่คุณแม่ทำคืออะไร
หลังสุขภาพร่างกายเนาะเดี๋ยวนี้มา แก่ตัวลงมาแล้วลูก
หลานตอนนี้เจ้า
มีความสุขดีเจ้าอยู่กับหลาน
ก็มีอยู่เจ้าก็ตีทำงานอยู่ไกลบางเตื้อฝนตกฝนหยังแอเจ้า
แม่ก็ บ่มีเจ้า บ่มีเจ้าบ่เนยเจ้า
ปัญหาอุปสรรคนี่มีแต่เนยนี่เนยแน่นอน
มีอยู่เจ้าแต่ว่า ก็จะได้เขามีพระเจ้าเนาะ ก็จะได้มีพระเจ้าแล้วก็ ทำทุกอย่างคือว่าพาไปด้วยดีเจ้า
ตอกจ้าเจ้าข้านตื่น
คุณแม่รู้หรือไม่ว่าลูกชอบกินอะไร
ชอบกินจิ้นทอด
ลูกกะ ลูกแม่ป้อมกะ ไอ้อมชอบกินนอทอด ไอ้เอ็มนี่กินสปะกินได้ทุกอย่างเจ้า
ชอบกินเส้นเด้อ พวกจำพวกเส้นเด้อ อาหารพวกเส้นเนี่ยจ้ะ
โอ้
หอยจุบ
ลูกสาวกะ ลูกสาวนี่ ชอบทุกอย่างกะ ชอบทุกอย่าง
ไอ้คิวชอบกินหมูกระทะชอบกินจิ้นในอย่างนั้นนะ เจ้า
กินปลาทู
ชอบกินกะส้มตำเจ้าชอบมากเลย
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเจ้า
ที่ผ่านมาคุณแม่ภูมิใจอะไรในตัวของลูกมากที่สุด
เขาก็ มันก็เป็นเด็ก เขาก็ดื้อพ่องเนาะแต่เขา สำหรับไอ้วินก็ ใจ ครอบครัวแล้วเนาะ ข้างไอ้วิทย์ที่ยัง โสดอยู่ยังแอวอยู่เนาะก็เป็นห่วงเขาอยู่
ก็ภูมิใจทุกอย่างอะเนาะลูกก็เป็นคนดี ก็ มีการมีงานทำก็ภูมิใจ ที่เลี้ยงลูกมาก็ได้ก็มีงานทำก็ดีแล้วครับ
ภูมิใจเจ้าภูมิใจก็ ต้องย้อน ก็ตั้งใจเรียนเจ้าแล้วก็เจือฟังแม่เจือฟังตายายบางเตื้ออาจจะลึกพ่องอ่ะ บอกฟังก็โดนด่าพ่องแต่ก็ภูมิใจในตัวเขาที่เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ผลเรียนก็ออกมาดีแม่ก็ภูมิใจเจ้า
ภูมิใจ ก็ภูมิใจลูกอยู่นะคือบ่ได้สร้างความเดือดร้อนอย่างให้แม่ ลำบากใจอ่ะทั้งสองคนเลยนะ บ่ได้บ่เคยทำทางสร้างความเดือดร้อนให้อ่ะ
แม่มวยภูมิใจคือว่าเวลาแม่อย่างน้องอีคิว อีคิวก็บ่เถียงบ่ย้อนเนี่ย อย่างแม่มวยบอกว่าน้องไปทำมาอย่างน้องก็ไปทำแม่เจ้า แต่น้องก็บ่ดื้อเจ้า
ก็เป็นคนดี
มีเจ้า ดีมากมาย เคยทำให้แม่ เป็นนั่นเลย ทุกวันเลย แม่ฮักมาก ฮักลูกทั้งสองมาก
สุดท้ายนี้คุณแม่อยากบอกอะไรให้ลูกๆบ้าง
ขอให้เป็นคนดีไปตลอด ฮักพระเจ้า
ลึกขึ้นหน่อยลงทำหน่อยเจ้า
แม่อยากบอกว่าจะไปดื้อนัก จะไปลึกนัก แม่อู้หยังก็ฟังนะครับ ที่แม่บอกไปเพราะว่าแม่ฮักนะครับ ตั้งใจเรียน วันหน้าจะได้เป็นเด็กดี มีงานทำดีๆ เข้าใจก็ครับ
อ๋อ ขอเขาเป็นคนดีอีกตลอดไปก็ดีละ ภูมิใจละ
บอกว่า <laughs> ขี้อายแต่ว่า แม่ฮักลูกเจ้า ฮักมาก
ก็หื้อลูกอยู่ในทางของพระเจ้า เนาะ หื้อมีก๋านมีงานทำตี้ดีเนาะ ก็อยู่ในทางของพระเจ้า บ่ดูหมิ่นพระเจ้าเนาะ
แม่ก็อยากจะบอกหื้อน้องอีคิวว่าวันแม่ปี๋นี้ แม่ก็จะอยากหื้อน้องทุกคนว่าหื้อเป๋นเด็กดีของป้อของแม่ เรียนหนังสือก็ขออันหื้อตั้งใจ๋เรียน แล้วเป๋นอนุชนตี้เข้มแข็งทุกคนเจ้า
แม่เนี่ยก็ฮักลูกทุกคนเนาะ ก็อยากหื้อลูกไปฮักพระเจ้าเนาะ อยู่ในทางของพระเจ้า ก็อยากหื้อเขาเป๋นเด็กดีเนาะ อยู่ในก๋านทรงนำของพระเจ้าเนาะ ก็แม่นี่บ่มีหยังหื้อลูกเนาะ นอกจากความฮักกับในคำอธิษฐานเนาะ เฮาจะอธิษฐานเพื่อลูกทุกเวลานะเจ้า จะตื่นขึ้นมากับต๋อนเรียนเนาะ เฮาจะอธิษฐานขอก๋านทรงนำ ขอพระเจ้าคุ้มครองเขาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มมาลูก มาหลานแหมเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ตี้ได้มีโอกาสได้อยู่ในคริสตจักรพระเจ้า ได้ฮู้จักกับพระเจ้าเนาะ และขอบคุณพระเจ้าตี้เฮาได้อยู่ในพระคุณความฮักของพระเจ้าเนาะเจ้าเนาะ
ครับ วันนี้ครับ เราจะมาสัมภาษณ์แม่ครัวครับ เอาคนนี้ก่อนเลยครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ใส่ข้าวเจ้า
ใส่ข้าว ใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าว อันนี้มีหน้าที่ทำอย่างครับ
อ๋อ ตีถุงด้า
อันนี้คือหน้าที่ คนนี้ครับ คนนี้มีหน้าที่ทำอย่างครับ
ใส่สโลงค่ะ สโลงค่ะ
อ๋อ นับเม็ดข้าวนะครับ แล้วคนนี้นะครับ
คนนี้จะเอาข้าวไว้หื้อแม่ๆ
คนต่อไปครับผม มา บ่จ้างครับผม บ่จ้าง แล้วคนนี้ครับ
กำลังใส่
อ๋อ กำลังใส่ข้าว แล้วคนนี้ครับ
ใส่ข้าวกั๋นหมด
ใส่ข้าวกั๋นหมดเลยเจ้า
อ๋อ ใส่ข้าวกั๋นหมด
อันนี้ก่ำลังผลิต
แล้วคนนี้ล่ะครับ
อันนี้ก่ำลังผลิต
คนนี้ คนนี้
ก่ำลังผลิต
ผลิต
ก่ำลังผลิต
ผลิต แล้วคนนี้ก็คือจะกิ๋นต๋อนเตี้ยนะ
ตีถุงไหม
ดูอันนี้ก่อนแล้ว อันนี้คืออะไร โอ้ น้ำมัน น้ำมันเปิดไปเลยเหรอ
จะทอดไก่ จะทอดป๋า
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้วันนี้จะแก๋งแคข้าวคั่วไก่ พี่น้องมากั๋นมากิ๋นกั๋นหลายๆ เน่อ
เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
แล้วอันนี้ล่ะครับ คืออย่างครับ
อันนี้หม้อนึ่ง
หม้อนึ่ง
แล้ว อันนี้เบื้องหลังของความอร่อยอยู่แถวนี้หมดอันนี้